ที่ตั้งโทรศัพท์ ผมใช้มานานแล้ว เขาหักแบบนี้ แต่ผมมีอยู่หนึ่งวิธีที่จะแก้ไขที่ตั้งโทรศัพท์เราหักแบบนี้ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ที่ตั้งโทรศัพท์เราหักแบบนี้ ถ้าเราจะนำกาวร้อนมาหยอดอย่างเดียว บางทีชิ้นงานของเราก็จะไม่คงทนครับ อุปกรณ์ของผมที่จะมาซ่อมที่ตั้งโทรศัพท์ใช่ไหมครับ มีกระดาษทิชชู่นะครับ เราใช้กระดาษทิชชู่กับกาวร้อนนะครับ เราก็กระดาษทิชชู่เรา ดึงออกเลยนะครับ พอเราดึงออกได้แบบนี้ เราก็กระดาษทิชชู่เราพับเลยครับ พอเราพับได้แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงรอยที่เขาหัก ใส่เข้าไปเลยนะครับ พอเราอุดได้แบบนี้นะครับ เราเอากระดาษทิชชู่เราอุดได้แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วเราก็นำกาวร้อนเรามาหยอดลงตรงที่เราอุดไว้นะครับ พอเราหยอดกาวร้อนลงที่เราอุดไว้ได้แบบนี้นะครับ เราก็เอามาติดตรงที่เราหักเลยนะครับ เราก็เอามาติดเลย ติดลงไป ผมหยอดกาวร้อนไปแล้วที่กระดาษทิชชู่ใช่ไหมครับจะดูความแข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากนะครับ แล้วผมจะโยนให้ดูนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาโทรศัพท์มาตั้งนะครับ เราเอาโทรศัพท์มาตั้งเลย เห็นไหมครับ พอเราตั้งเขาก็อยู่นะครับ เราจะเอานอนก็ได้เหมือนกันครับ เราก็นอนลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ใช้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ